สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะจะมาแชร์วิธีการ รักษานะคะระบบรากแล้วก็เร่งรากของ ต้นไม้ที่เราดูแลนะคะซึ่งเขามีระบบรากยังไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ เราจะมีวิธีการช่วยเหลือเขายังไงนะคะให้เขามีระบบรากที่แข็งแรงแล้วก็กลับมา หาอาหารได้เองเจริญเติบโตได้อย่างเต็มที่เป็นปกตินะคะค่ะอันนี้ เริ่มที่ต้นนี้ก่อนเลยนะคะ ค่ะเจ้านี้ก็คือซิงโกเนียมนะคะเงินไหลมาด่างชมพูเนาะอันนี้เพิ่งทำการตัดข้อเขานะคะแล้วก็เพาะชำใหม่นะคะในวัสดุปลูกนะคะวัสดุปลูกที่ใช้ก็จะใช้ ง่ายๆก็แค่เปลือกมะพร้าวสับที่แช่น้ำไว้นะคะแล้วก็มี เนี่ยค่ะเพอร์ไลท์นะคะเม็ดสีขาวๆนะคะแล้วก็มีดินผสมใบก้ามปูนิดหน่อยเท่านั้นนะคะแต่วัสดุหลักจริงๆก็คือเป็นพวก มะพร้าวสับเปลือกมะพร้าวสับนะคะแล้วก็เพอร์ไลท์เยอะหน่อยนะคะเพื่อช่วยเขานะคะ ให้มีระบบรากที่แข็งแรงแล้วก็ชอนไชหาอาหารเจริญเติบโตได้ไวขึ้นนะคะจากนั้นนะคะเราก็จะใช้ถุงพลาสติกเนี่ยค่ะมัดเนี่ยค่ะปิดไว้อย่างนี้เลยนะคะ เราจะเก็บเขาไว้อย่างนี้นะคะประมาณ1เดือนนะคะ นี่ นะคะ อันนี้ก็เป็นต้นที่2นะคะ ต้นนี้นะคะเนี่ยค่ะ เงินไหลมาด่างชมพูนะคะที่ทำการตัดข้อเขาแล้วนะคะเราก็จะเก็บไว้ในตู้แบบนี้นะคะ เจ้าตัวนี้นะคะก็เป็น เนี่ยค่ะอันนี้ใช้ถุงพลาสติกง่ายๆเลยนะคะ อันนี้เป็นเงินไหลมาด่างขาวนะคะก็อบเขาไว้ในนี้ค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะเนี่ยค่ะนี่ก็เพิ่งทำการตัดข้อมาใหม่เช่นกันนะคะ อันนี้เจ้าอีพีด่างขาวนั่นเองนะคะหรือภูฉีใช่ไหมคะ ตัวนี้ก็เหมือนกันค่ะ เราก็ทำการ คลุมถุงพลาสติกให้เขาให้ไม่ให้มีช่องอากาศเข้า นะคะแล้วก็เก็บไว้ในตู้แบบนี้เนาะประมาณ1เดือนนะคะเป็นการช่วยระบบรากของเขาให้แข็งแรงขึ้นเจ้าตัวนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เบบีบอนสีนกกระทาเห็นไหมคะ อันนี้ก็เก็บไว้ในถุงนี้ประมาณ 2 สัปดาห์แล้วนะคะ จะเห็นไอน้ำเกาะอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ เก็บไว้อย่างนี้ ค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ในนี้ก็ยังมีนะคะ ต้นไม้อื่นๆนะคะ ที่ทำการเก็บไว้ในตู้อบแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ไม่ต้องใส่ถุงพลาสติกคลุมอีกชั้นหนึ่งก็ได้ เพราะว่า รากของเขาเนี่ยเริ่มที่จะแข็งแรงบ้างแล้วเนาะ แล้วก็ เราก็เพียงแค่เอาเก็บไว้ในตู้อบนี้อีกสักประมาณ 1 เดือนนะคะ เพื่อให้เขาเนี่ยปรับตัวปรับสภาพแล้วก็แข็งแรงได้อย่างเต็มที่ เติบโตได้อย่างเต็มที่นะคะ ด้านนู้นก็จะเป็นพวกแคคตัสนะคะ ซึ่งเขาชอบมากเลยที่ได้อยู่ในอุณหภูมิอากาศแบบนี้เนาะ บางคนถามว่าจะเลี้ยงได้ไหม เลี้ยงได้ค่ะ เขาชอบอากาศแบบที่ ร้อนชื้นอยู่ในนี้นะคะ เราก็จะทำการรดน้ำเขาเนี่ยนะคะ อาทิตย์หนึ่ง2 ครั้งก็พอแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ข้างล่างก็จะเป็น เนี่ยค่ะ ผีเสื้อราตรีนะคะ ตอนแรกที่ย้ายกระถางมานี่ก็เกือบไม่รอดแล้วเนาะ แล้วเราก็มาทำการอบเขาอยู่ในตู้อบแบบนี้นะคะ เขาก็ สวยงามค่ะ ผ่านไป 2-3 สัปดาห์ขึ้นมา เขาก็เจริญเติบโตได้งอกงามเรียบร้อยดีนะคะ ค่ะ สำหรับเคล็ดลับง่ายๆในวันนี้นะคะ ก็คือถ้า เพื่อนๆที่บ้านเนาะ สังเกตว่าต้นไม้ทำไม มันไม่แตกยอดออกใบอ่อนใหม่ๆ หรือใบทำไมเหลืองลงเนาะ ง่ายๆเลยนะคะ ต้องทำการรื้อกระถางนะคะ แล้วก็ดูรากของเขาว่ารากของเขาเนี่ยยังแข็งแรงดีหรือเปล่า หรือว่ากำลังจะเน่าเสียหายเนาะ สังเกตง่ายๆ ถ้ารากต้นไม้แข็งแรงเขาจะออกเป็นสีขาวๆ แต่ถ้ารากต้นไม้ที่ เริ่มอ่อนแอแล้วเขาจะเริ่มเป็นสีน้ำตาลนะคะ เขาจะเริ่มเน่าเสียแล้วนะคะ ต้องทำการตัดทิ้งเลยนะคะ อย่าไปทิ้งไว้เพราะมันจะลุกลามเนาะ จากนั้นใช้ปูนแดงป้ายเสร็จนะคะ แช่น้ำยาเร่งรากสักนิดนึงนะคะ แล้วก็เอามาปลูกใหม่ในวัสดุปลูกแบบนี้ แล้วก็ใส่ถุงพลาสติกมัดอย่างนี้เลยค่ะ มัดทิ้งไว้เลยนะคะ ถ้าไม่มีชั้นไว้อบต้นไม้แบบนี้นะคะ ก็ใส่ถุงพลาสติกอย่างนี้เลยค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ นี่ก็เป็นเคล็ดลับง่ายๆนะคะ ที่จะสามารถไปดูแลต้นไม้ของเราที่เรารักได้ด้วยตนเองที่บ้านนะคะ ค่ะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ หากเป็นประโยชน์นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ